ข้างแล้วเย็บใหม่
พี่เกดต้องใช้แมทพอด
แม่ทอดเป็นยังไง
เป็นตัวแมทพอดเป็นรูปเป็ด
ใส่เลย
โอ้ยสัญญาณเอ้ยอย่าตัดนะ
เอาขอโทษ
เอ้ ย เอ้ยอย่าตัดนะ
ได้ไหม
ไม่รู้ลุ้นอยู่ อย่าตัด สัญญาณไม่มี
เนี่ยไม่เห็นมีมา
นี่ไม่เข้ามาดูแล้วแต่สัญญาณมันจะตัด พี่เก๋เป่าดิสัญญาณมันจะได้มา
โอ้มาดูกุกเกมาดูกุกเกมาดูกุกเกเพียง
เขาไม่เกี่ยวเลย
นี่มีไข่อะไรบ้างเนี่ย
ไข่ปลาไข่แมงดาทะเลไข่กุ้งไอ้ไข่
ไหนเอา
ไม่
ปู
มาตั้งนี่
มันก็ไม่ได้อร่อยลึกซึ้งเลยมากแต่แบบกินแล้วเพลินอ่ะ
แต่มันเพลินเว้ย
เพลินๆไง
มันหนึบๆวะ
มาก
มัน
มันหนึบที่ไข่แมงดารู้ป่ะ
พี่แก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายก
หอกแน่นอน
หกเลยค่ะกูแน่นอนอย่า
คุณพี่แก รบกวนเก็บจานนี้ไปให้หน่อยค่ะ
อันนี้
คุณพี่คะ
เอามา
บอกให้เขาเก็บหน่อยค่ะ แล้วนะ อาเดอ
ทำไม
ขอตัวหนึ่งอ่ะ
สวัสดีค่ะน่าร
อะไรั
ก เก๋ๆทักทายเขาสวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะจูบ
เฮ้ยอย่าไปถือไม่ดี
ู
เดี๋ยวชนเห็นนะ
เออออก
มาเดี๋ยวกูออกให้
เอามา
ออกไปออกไปบอกพี่เขามาเก็บตรงนี้แล้วเอายำมาไว้ตรงนั้นเก๋ๆแล้ว
เดี๋ยวเยาวชนจะเห็น
แล้ว คือคักหิวหิวมากอยากกิน
น้องคะปากเก็บ
กระตุกไหมคะไม่กระตุกใช่ไหมตอนนี้กระตุกไหม
เอามาเดี๋ยวนี้กัน
ตอบหน่อยแล้ว
แอะ
นั่งตากแดดเชียว คือที่จริงแล้วเจ๊เก๋เขาไม่ใช่คนผิวดำนะคะแต่ว่าด้วยความที่นั่งกินข้าวตากแดดอย่างนี้บ่อยๆ ก็เลยแก ไม่เกี่ยว เดี๋ยวแซ่บไหมคะ
แป๊บค่ะ
ที่บ้านมันไม่ขึ้นนะแต่คอมเมนต์ขึ้น
ไอยำเนี้ย
ไม่ผ่าเผ็ดอีกนิดนึงอ่ะ
เน็ต
เอ้ยแต่มันกินเรื่อยๆแล้วมันเพลินไงนึกออกปะ
อยากกินเน็ตเลย <coughs> ถูนี่ยิ้มเลย
มันมีอะไรแม่ไข่เม็ดเล็กๆเนี่ยไม่รู้อะไรอ่ะ
ไข่แมงดา
หอยแมงนาเอ้ยไข่แมงดา
ไข่แมงดาไข่แมงดา
มันหนึบๆอ่ะ
ไข่แมงดา
หนูอันนี้ไปนี่จะได้เอาจานออก
สุดท้ายไปหรอ จานไหม
มึงกินปุ๊บกูหันไปให้มาหาจานกูนึกว่าจานแบบนี้
<laughs> คนละครึ่งสิลูกกวน
มึงกินไปหัวชิ้นสุดท้ายกูหันไป
เออกินคนละครึ่งเลยป่ะเออกินคนละครึ่งเลยป่ะ
กูนึกว่าจานมันอเดช
เออ
ลองดูเลย
อ่า
ณเดชน์เลยเหรอ
คิดอะไรอยู่เนี่ย
น้าเดช
ณเดชน์เรา
นะเดช
น้าเดช
มาพัทยาไหมคะ
ไม่เดี๋ยวสั่งมาอีกสั่งมาอีกแล้ว
เออสั่งมาอีกจานนะ
พี่เก๋มันวู่วาม
หนูมาเอาตรงนี้ออกมาลูก
วันนี้สั่งอาหารไปทั้งหมด11อย่างนะคะ
สุดอยาก
เอ็ดอย่างเบิ้ล
ข้าว
เก๋ๆแม่งวู่วามมากเฮ้ยเขาบอกคิ้วสวย
ขนาดนั้น
นี่มันคือถุงอะไรนะลูก
เก๋ๆโชว์คิ้วแล้ว
สวยไหม
พานางมาเติมคิ้วนะคะ
อะเดอเดอเดออะเดอเดออะเดอเดอเดอ
ดูดูดู
อะเดอเดอเดอ
อ๋อกล่อง
โอ้โห
โอ้โห
ตาย
โอ้โหโอ้
ตายตายตาย
อ่ะดูดูอ่ะดูดู
โห แป๊บนึงนะ
น้ำจิ้มล้วนๆค่ะ
อะเดอเดอ
ที่มังบัวเพราะว่าน้ำจิ้มล้วนๆโอ้โห
สดอ่ะเป็นการแพร่ภาพที่สดมาก
เก๋แม่งสวยจนโทรศัพท์กูสั่นเลยเห็นปะ รู้เรื่องเลย คิดดูเฮียนไม่เฮียนเราสั่ง <laughs> เดี๋ยวนะรอกั้งมาก่อนแป๊บนึง
อันนั้นไม่ใช่จ้างเหรอคะ
อันเนี้ยไข่ปลากิ๊กกิ้วอ่ะโคตรเลิศอ่ะ
จ่ายแม่
มานั่งตากแดดตั้งแต่4 โมงเพื่อให้พระอาทิตย์ตก
อืม อืม
พอกินอิ่มอาทิตย์ตกพอดี
คนที่ไหนเขาทำกันวะ
มีให้เราเนี่ยอย่างเงี้ย
พอกินอิ่มพระอาทิตย์ตกพอดี
เยี่ยม
อ่ะ อืม
มึงมันคือดีงามมาก
อืม
ไม่กั้งมันไม่ใช่กั้งธรรมดานะเว้ย
มันคือกั้งอะไร
จ้างอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยขอหอยชิ้นสุดท้ายหน่อย
คิดไม่ทัน คิดไม่ทัน
เอี๊ยะสวนมุกเลยว่ะ ไม่มันเป็นกั้งที่มันมีไข่ไงเนี่ย
ขอหอยชิ้นนั้นหน่อย
อ่ะ นี่คืออะไรเสาอากาศ
นี่นะคะ หอยนางรมนะคะ
ขอกัด
อืม เดี๋ยวเราจะมากินหอยให้ดูนะคะ นี่คือการเลียหอยค่ะ มันสดมากอะแก
วันนี้พี่จะไม่ขอพูดเยอะนะ
ทำไมคะเพราะว่ากินอยู่ใช่ไหม
เออเพราะพี่กินอยู่
ตัดคิ้วแล้ว
อ่ะดูคิวด้วย
ตัดคิ้วแล้วพูดไม่ถนัดใช่ไหม
วันนี้สักคิ้วอะ วันนี้จะเน้นโชว์อย่างเดียว
อย่ายิ้มมากนะ
วันนี้เน้นโชว์ที่ผลงานของพี่อย่างเดียวนะคะ
ยิ้มมากเดี๋ยวคิ้วย่นนะ
ไม่จริงๆแล้วเป็นคนเบ้าหน้าดีอยู่แล้วค่ะ
อย่าหัวเราะมากนะคิ้วย่นนะลูก
จริงๆเบ้าหน้าก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำคิวก็ได้
พี่เก๋ มาน้ำจิ้มเต็มๆ <laughs> แม่งสวยเฮี้ยนมากอะโทรศัพท์แม่งหล่นเลยอะ นี่กินอย่างนี้นะ ก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ โอ้ย อย่างนี้นะคะ
มึงต้องหาชุดไซส์ใหญ่เว้ย
ใหญ่
ถ้ากูจะใส่ชุดเป็ดได้กูขอเป็ดสีชมพูนะ
เออเฮ้ยมีข่าวดีมาบอกสงกรานต์เก๋ๆไปลำปางด้วยแล้วนะคะ
อ้าว
อ่ะ
คือกูดีใจไปแล้วไงเนี่ยออกปะ
มึงดีใจมากเลยวันนี้มึงรู้ป่ะ
เออนี่ เสร็จแล้วแล้วก็ ฉันชอบกินใส่ซอสศรีราชา
ไม่เคยกินแล้วว่าเนื้อมันแบบดึงมันนะมันดีอ่ะ
อ้าวอ๋อสร้าง
มันเพลินเว้ย
เออมันอร่อยมันอร่อย
เออนี่
นึกว่าจะ นึกผิดสคริปต์อีก
ฮะ
ให้อิ่มไหมลูก
นึกว่าจะผิดสคริปต์อีก
เดี๋ยวรออีกแป๊บ
อืม อืม
เดี๋ยวพอกินนี้เสร็จเราก็ไปกินหวาน
อืม
เพราะว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
อืม กูเบื่อโลแกนนี้มากเลยใครมันเคยคิดวะ
น้องๆมีน้ำตาลทรายป่ะใส่ถ้วยให้ถ้วยหนึ่งนะของหวาน
เนี่ย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายมาแล้ว
ของหวาน
ของหวาน
ปี๊บก็ได้ทรายก็ได้
อ๋อให้แม่ง ไอ้แม่งกินน้ำตาลทราย เจ๊เกมีคำถาม
วันนี้นะเต็มที่เลยเก๋
อะไรอ่ะ
แม่แต่มีคำถามแป๊บนึง
กินเต็มที่ นี่คนล้างจานเราไปแล้วอยู่ที่เหลือให้ล้างจาน
เราจะนั่งตากแดดแดกข้าวอย่างนี้อีกนานไหม
ไม่ตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวมันก็แดง
ไม่หมายถึงว่าหน้าจ๋าเหลืองแล้วเนี่ย
มึง
อย่างเงี้ยพูดเลย
เออ
จริงมึงดูหน้ากูเลย ไม่ได้พี่ไม่ได้ใช้แป้งเบอร์ผิดนะคะ
อืม
พี่ใช้แป้งเบอร์ถูกเหรอ
นี่เป็นการทดสอบแบบนี้
อืม
ไม่ได้ใช้อ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่าจะ อ่ะ
หาชุดเป็ดให้กูด้วยสีชมพู
เออ
แล้วก็ชุดเป็ดให้
คือสงกรานต์อ่ะเราจะไม่แต่งตัวโป๊แต่ว่าเราจะแต่งตัวกันเป็นแบบทีม
นี่แค่เก๋ใส่เป็ดได้แม่ก็ใส่ได้นะ
เราจะใส่ชุดเป็ด
มีไหมแม่มีใส่ไหม
มีเผารัดเยอะแยะ
อุ้ย เราจะใส่ชุดเป็ดนะคะไปเล่นสงกรานต์
มึงเราเป็นแพ้ว่าแพ้เกินอ่ะ
Power Pub Girl ไฟแสงใจใจแลนด์
no
to say girl จะ Power Pub Girl นี่เหมือนกูร้องเป็นด้วยไง
แพ้ว่าแพ้เกิน มึงอินใช่ไหมน่ะ มึงอินใช่ไหม
เปล่าเมาเมาวาย
ไม่แม่เมาแดดนี่แหละ
ไม่ใช่ เมาแดด <laughs> นั่งกินอยู่ตาแม่งเหล่เลยอ่ะ อืม คือแม่งดีงามมากน้ำจิ้มร้านนี้แม่ง
เขาให้อีใส่สีอะไรวะชุดเป็ดมีหลายสีฮะ
อืม
ป่ะ
พี่ชอบสีอะไรล่ะ
แล้วมี
อีชอบสีอะไรวะ
จะมีสีเหลืองจะมีสีเขียวจะมีสีแดง
แหม่ละบอกแล้วว่าสองตัวตัดข้างแล้วเย็บต่อเก๋ใส่ได้
จะมีสีฟ้า
มึงให้กูสองตัวได้ป่ะ
เออแล้วกูไปตัดต่อ
แล้วเย็บต่อ
กูต้องระเบิด
แล้วเย็บต่อ
เออ
กูต้องการชุดจัง
เนี่ยกั้งหัดต่อแล้วเนี่ย
เออ บอกวู่วาม เดี๋ยววู่วาม
กำลังไปช้อนอยู่
อืม มาไม่หก
เป็นคนที่กินได้อรรถรส อรรถรสค่ะ รู้จักอีกอบป่ะ อีกอบเดลี่ตุซี่นี่มาเอง วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะเป็นอีกอบเดลี่ตุซี่นะคะเสียงปรบมือให้กับอีกอบด้วยค่ะ มึงเหมือนมากมึงลองพูดคำว่าอรรถรสดิ
อรรถรส
อ๋อ
เหลือจริงๆ ที่แข่ง chopper ป่ะเนี่ย ที่แข่งโมอไซค์ยกล้อป่ะเนี่ย
ร้อนตายไปอีกตอนเนี้ย
อืม รอกั้งอ่ะ กั้งกระเทียมร้านนี้แม่งดีงามมาก
นี่เราจะนั่งรอบรรยากาศจริงเหรอ
รอแดดถึงมารอกั้งต่อย
อืม มึงเอาไงกูเนี่ยมึงลงมาต่อยกูเลยป่ะถ้าจะรอขนาดนี้
เริ่มมีเหงื่อ <coughs> เริ่มมีเหงื่อแล้ว
แฟน
มึงเพิ่งเริ่มจะมีเหรอ
แม่เพิ่งเห็นน้องชายนะก็มา
ไอ้แจน แฟนมึงเพิ่งจะมีเหรอมึงดูขาหนีบเก๋ๆดิ
เนี่ยขากูเนี่ย ที่หนีบอยู่กับมันอะเหงื่อแม่ง
มึงดูขากูขาเก๋ๆทับกันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ให้จ๋า
แม่งแฉะหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ให้จ๋าไม่ใช่ให้จ๋ามันยกแขนด้วยดิ
มึงเพิ่งจะมามีเหงื่อเหรอ
ไม่ใช่ให้จ๋ามันยกแขนด้วยดิ
ไหนมึงยกแขนนะ
จุ๊กเหรอจุ๊ก
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
เอีย อ่ะมึงดู
โอ้ยแย่แย่
<laughs>
ทำไมมึงต้องทำร้ายกูขนาดนี้ด้วยอ่ะ
มึงอย่ามึงไปญี่ปุ่นมึงทำร้ายกูทุกวันอีดอก
เออ
จ๋าเป็นคนหลับยาก
ก็หลับยาก
ไปญี่ปุ่น
มันนอนยาก
หลับยากทุกวันเลย
เออเป็นไงบ้าง
อันนั้นไม่ได้หลับ
พอไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมา กูหันมาที่อีจ๋าหลับยากไปแล้ว
อืม
อันนั้นไม่ได้หลับอันนั้นก็เรียกว่าสลบ
หลับยากไปอีก
ไปแล้วอ่ะ
แล้วกล้าพูดคุยไปทั่วรักอ่ะแต่จ๋าเป็นคนหลับยากอีดอก
อืม มิเกดน่ารักอ่ะอุ้ยดู
อะเดือดืออะเดือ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 
ไปเลยเลย
ความ
หิวเลยเขาบอกน่ารักนะสองคนเนี้ย เฮ้ยเขาบอกว่าจ๋าสวยจังครับเอางี้งั้นตอบมาเลย
ใครสวยกว่ากัน
จ๋าก็เก๋ๆสวยกัน
นั่นแหละ
ก็ไม่รู้ดิมันคนตื่นมาแล้วหน้าอย่างนี้อยู่แล้วมันคนเบ้าหน้าดี
ใครชมพี่สวยเดี๋ยวพี่ให้คนละ20 20 20 20
อืม
เดี๋ยวพี่โอนให้เดี๋ยวพี่
เอาเลขบัญชีมาเลย
ใครชมจ๋าสวยนะเดี๋ยวจ๋าจะแจกเลยดู
โอน
ป้าโอน 25 บาท
มากคนละกล่อง เดี๋ยวดิกูเร่งกูเพ่งรอคำตอบเลย
มึงไม่เห็นมีใครไปต่อเลยวะ
ค่ะ
เออ
อะไรเนี่ยอย่ายิ่งนัก
อืมเดี๋ยวยังไม่จ่ายกินอะไร
เห็นพี่จ๋า น่ารักน่ารัก
เออคอมเมนต์ค้าง
อืม
นี่ที่นั่งชิดกันขนาดนี้ไม่ใช่ว่าไม่รอนะ
อ้าวเห็นไหมหายแล้วเห็นไหมบอก
แม่
มันเริ่มแดงแล้วเมื่อกี้เหลือง
เพราะว่าเก๋ๆสวยอ่ะ
นี่หลี สุดๆเฮ้ยมึงกูว่าเราถ้ากินขนาดนี้เราต้องไปกินที่บ้านแม่แล้ววะ
อืม เออ
กูกลัวโตข้างหลังไหม
อ่ะ
และตัวน่ากลัวไปละ
มันไปละ
ตัวนั้นก็ไปละตอนนี้เราก็เป็นน่า
จริง
เออ
กลัวที่สุด
จริงๆเอามาลำคาญแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแกะหอยมาให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออกูยังไม่ได้กินหอยเลยว่ะ ขอเก๋ๆขอนะขอ
อ่ะเดี๋ยวเอาหมอยออกให้
เอาหมอออกให้
ไม่เอาเก๋ๆแต่ชอบกินหอย
อ่ะงั้นกินหมอยไปด้วย
หอยแมลงภู่
หอยยุ่ย
กินแล้วมันก็เอาหอยหมอยทิ้งนั่นไง
ลุงลังมาก
หอยเอาไหนอะนะ
ตัวที่มันสมบูรณ์กว่านั้น
โอ้ยจริงๆมันไม่ดีต่อสุขภาพนะเว้ย
หอย ทำไมวะ
เพราะมันแอบเหมือนมีแบบ
สิ่งสกปรก
ง่ายเราเอาไว้นี่
อ่ะมึงไม่กินเหรอ
รู้สึกออก วันนี้จ๋าไม่เสียงเซ็กซี่เป็นหวัดค่ะ ยังไม่หายเลยแดดี้ตุซี่บอกเก๋ๆเหมือนกอบเลย
ถ้าพี่เข้าวงการก่อนก็ไม่ได้เกิด
อะไรนะ
ถ้าพี่เข้าวงการก่อนก็ไม่ได้เกิด
เออ ไม่เก๋ๆแก่แล้วไง น้องก๊อฟเขายังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โนด่าลูก
เขาก็เรียนเข้าวงการได้เนี่ยเอาปะ
โน อายุเท่ากูป่ะ
พูดถึงแล้วว่าในแดรี่ตุซี่เราสามคนก็เหมือนไง
เหมือนไหม
นี่เหมือนอีก๊อฟไงเจอีฟเหมือน
มึงเหมือนใคร
อีกัส อีจา
เออเออเออ
เหมือนอีคิม
เออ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 
อ่ะ เห็นแล้วหิว ร้านอะไรคะใครทราบบ้างอยู่ร้าน
ร้านลาดกล้วย
มุมอร่อยศรีราชานะคะเป็น
มาลอย นี่เครื่องมึง delay มากในวันเนี้ย
แรมต่ำไอ้เหี้ย
กูดูตรงนะเครื่องมึง delay มาก
คือ
มึงต้องได้รับการพักผ่อนนะเว้ย
เออเนาะกูต้องพักผ่อนน้อยใช่ไหม
ใช่เครื่องมึง delay วันเนี้ย โอ้ย
ถ้ามึงจะไอขนาดนี้อีจ๋ามึงนอนโรงพยาบาลไหมไอ้เหี้ย
มึงแอดมินไหมสมิติเวชไหม
เออกูก็ว่าแล้วเนี่ยตกข้ามเลยตกข้าม
อยู่ข้างหน้าน่ะ
เอามันออกมาทายาเถอะ
ดูมุมอร่อยร้านศรีราชาร้านนี้เป็นร้านประจำของพวกเรานะคะคือ
อะไรฮะ
วันนี้พาเก๋ๆมาเติมคิ้วในโชว์คิวซีอาร์ร้านพิตเตอร์ที่เซ็นทรัลชลบุรี มาเติมคิวแล้วก็เลยแวะมาทานข้าวเฮ้ยดูที่พอแสงหายหน้าดำเลยไม่ใช่เพราะว่าแบบผิวเราไม่ดีนะแต่หน้าเราเกียร์มาแดดเมื่อกี้ไงนึกออกปะ
อุณหภูมิร้อนมาก34 องศา
เออ คืออยากจะแบบว่า นั่งกินข้าวริมหาดแบบเอาบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่เช็คแดดก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยว
เออ แก้มเจ๊เก๋หน้าหอมมาก ยุ้ยไงแก้มยุ้ยเต้ยเนยอย่างเงี้ย
เจมีผัวแล้วนะคะอย่าคิดอะไรกับเจนะคะ
เนยพวงห่วงมากด้วย
กลัวห่วงมากนะคะ
ห่วงมากด้วย สวยไงไอ้แย่คุณนุสิริตา อืม
มึงกินข้าวหมดสองจานได้ไงวะ
อืมโอ้ยหิวอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้กูกินอย่างเดียวไม่เหรอ
ที่ร้านมึงอร่อยอะไรอร่อยนะ
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทู
มาให้มึงบอกกูนี่นะคะน้า
ข้าวหน้าปลาเค็ม
ค่ะ อร่อยอ่ะ
ดีงามมาก
แต่อากาศร้อนนิดนึงนะ
อืมแก้ไอสองแผง
แม่น้ำเพิ่มไหมคะ
หน้าแลดูเซ็กซี่มาก จบจบจบน่ารักทั้งคู่ค่ะ กินด้วยกินด้วย พี่จ๋าทำไมเราต้องสวนทางกันด้วยแงแงอ้าว
หอยหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
นี่ไง
หวาน
เอาไปสิ
เออ
อื
ให้เก๋
ม อื
ๆมันดีตรงนี้มันดีตรงนี้
ม กินอย่างนี้พี่ก็คึกตายเลยน้อง
<laughs> โดยสโลแกนว่าคืนนี้คุณพร้อมจะเตียงหักแล้วหรือยัง <laughs>
หืม เอาบนพื้นไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยออกสื่อไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เซนเซอร์ตืดตืดตืด
เยาวชนในนี้
อะไรอ่ะอ๋อ
อาชลอต
อรรถรสนะคะลูก
อาชลอต
ดูเป็นอรรถรสนะลูก
เออ
อรรถรส
เฮ้ยเก๋ๆต้องแกะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเก๋ๆต้องดูดมันให้มันออกจากเอ็นนะเว้ยเออ
นี่ไง
กระเด็นเข้าตาเลยมึงเอ้ย
แล้วก็เออแล้วก็นั่นแหละลงมาอย่างนั้นแหละ
อ๋อเด้อ
สะบัดปุ๊บเข้าตาพอดี
เออ
อืม
โหแม่งดูดฟึดเข้าไปเลยอะดูดิไม่ใช่หรอกว่าอยู่ใน
ติดอยู่
อืม
ปากเนี่ยอ้าปากสิโอ้โหื
อ ม
แม่งอยู่จริงอะจริงจังมาก
เนี่ย
คำโตๆเจ๊เก๋
เจ๊ผมจ้ะ
อืม เมื่อก่อนจะบอกเลยนะคะว่าสมัยสาวๆของเจ๊อะ
ว่า ค่ะ
หนักไม่เคยเกิน50นะคะ
อ๋ออันนั้น
เอวไม่เคยเกิน28นะคะ
เจอ
ทุกวันนี้เรา
ทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
<laughs>
เป็นยังไงคะ ไม่จริงๆแล้วเจ๊เก๋ไม่ได้อ้วนขนาดนี้นี่คือบวมกล้อง
ใช
เขาบอกว่าคนเราบางคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนออกกล้องเนี่ยก็จะแบบ
่
น้ำหนักขึ้นมา5
เออ
โลใช่ป่ะยังจ๋าออกกล้องก็จะน้ำหนักเหมือนขึ้นมา5
เออ
โลตัวจริงตัวเล็กมากอะไรเงี้ย
เอามาอีกแล้วเอา รองเท้าเก็บเลย
เออดูเนี่ยเก๋ๆวู่วามเห็นปะนี่
ไปด้วยครับผม
เอาให้ดูเอาให้ดู เนี่ยเก๋ๆวูวามอีกแล้วเนี่ย
ไม่จ้ะมันเป็นอรรถรสจ้ะ
เก๋ๆวูวามอีกแล้วเอาไว้ไหน
แต่อย่างเจ๊อะเวลา
แต่อย่างเจ๊เก๋อย่างเงี้ยเวลาเข้ากล้องน้ำหนักก็จะขึ้นมาอีกประมาณคือจากเดิมเนี่ย80พอออกกล้องก็ประมาณ140 อะไรเงี้ย
เฮ้ยวัน นี่ทำไมมันน้อยกว่าเมื่อกี้อะไรเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
มันไม่ตาย
อุ้ยตายละ
นี่กุ้งมันยังไม่ตาย
อ c เซสซอรี่ล่ะ
ไม่ใช
เฮ้ยมันทำไมมันน้อยกว่าเมื่อกี้อ่ะ
่ เออ มันจะหมดแล้วไงแม่เขาก็เลยให้วันนี้เดียว
ทำไม
ต้องเซฟหน่อย
พูดทำไม พูด
ไม่มี
เออ
อะไรจ๋ามันแย่งคุยไปแล้ว
คือ
กูเพิ่งเคยมากินร้านอาหารที่ข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลเลย
เอ้ย
คือมันจะสื่อว่าอะไรวะ
แล้วครั้งนี้เรามากินครั้งนี้เรามากินให้
แล้วมาครั้งแรกอะไรเมา
โคนเมาอ่ะ
มาครั้งแรกเมาค่ะ
เบียร์
อ๋อ เอาเบียร์อะไร
เรียว
เอาลีโอขวด
ลีออน เบียร์ลีออน
เอาสิง
สิงห์ไฮเนเก้น
ได้ค่ะ จัดมาเหรอ จัดน่ารักมากมา
มึงบางกูจะกินกัง
เอามาวางไว้ตรงนี้เลย
เออ เอ้ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
จาน
อุ้ย
แจน
เอาแล้วครับ
มึงเผลอ มึงเผลอหรือมึงตั้งใจไปเก็บออมเผลอแล้วทำไมอุ้ย ถ้าเกิดว่าไม่ออกกล้องมึงอ้วกใส่หน้ากูเลยนะเกิดเลยมา
กำลังจะหยิบกลาง
เฮ้ยดูแล้วไม่เครียด อยากเห็นแม่ต้อยอ่ะเดี๋ยว
จ๊ะเอ๋
อะไรนะ
จ๊ะเอ๋ลูกนี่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 มากินกั้ง
พักท้องแป๊บนึง
อิ่มแล้วเหรอ
กับแม่มา
พักท้องแป๊บนึง
เอ ทุกคนเลยมาลูก
พอบอกนมหายหน่อย
กลางรอไป 3ขยับกล้องมากไม่ได้เน็ตแม่งจะตัด
โอ้โหคำนี้เค็มปีเลยครับ
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีอ่ะ
เฮ้ยมาแม่ สั่งข้าวเพิ่มไม่โถไหม
อย่าตัดนะ
ตาหกแล้ว
ตอบหน่อยค่ะตอบว่าอะไรลูก ยำมหาสมุทรเด็ดเฮ้ยทำไมเราไม่สั่งอันนี้เราสั่งยำอะไร
เอาสิสั่งมา
พออย่าวู่วาม13อย่างนะคะเมื่อกี้
ไม่หมดแล้วลูก
11 เพิ่มอีก2
โอ้ยตอนนี้เค็มปีเลยอ่ะ
น้องอันอันแฟนคลับ ตัวน้อย6 ขวบบอกค่ะสวยทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเดินไปบอกว่าคิดครึ่งราคาพอ
แป๊บนึง
กินข้าวเพิ่งอิ่มมาเห็นจากกินแล้วไม่หิวอีกแล้วกดผ่านไม่ดูน้ำหนักจะขึ้นค่ะเจ๊
ไหนแม่ไปบอกเริ่มแดง เดี๋ยวมันก็ระดับลงไปแล้วตอนนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยบอกก่อน จ๋าตอนนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยลูก
เอ อเดี๋ยวเก๋ๆวางแล้วไป
ตกไง
เดี๋ยวก่อนกินกัน อือ
หันมาทีมาที่ถ่าย
เดี๋ยวจะไปนู่น
<coughs> เดี๋ยวค่อยเดินไป กูเห็นคนนั้นเขาถ่ายรูปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วอะ ตั้งแต่เรามายังไม่กินจนเรากินอิ่มแล้วอะ
ไม่เขารอแล้วที่ตกนี่
มึงขี้เมาเนาะเขาเดินผ่านก็เมาเขาเดินกลับก็เมาอะ
มึง มันเป็นอรรถรส
อัชรส
อรรถรส
ไปด้วย
เดี๋ยวจะเล่าว่าครั้งแรกที่มึงพามา
อะ เราว่า เฮ้ยนี่เขาถามว่าจะเกณฑ์น้ำหนักเท่าไหร่ใครถามเนี่ยตบปากแตกเลย <laughs> ดูสิ
อะไรนะ
น้ำหนักที่
พี่จ๋าน่ารักอ่านเมนหนูหน่อยค่ะรักรัก ชอบพี่จ๋าไอดอลมากรักนะเด็ดจริงตัวกุ้งกับหัวกุ้งอ่ะ
อย่าร้อน
เมื่อกี้กุ้งมันเกาะแก
หน้าอ้วนกว่ากันคะงง
ก็มึงถามเขาไว้ว่าใครสวยกว่ากันไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวหัวกุ้งกับตัวกุ้ง
ไม่มีใครกล้ามาตอบเลย
เออ มือไข่ผัดไข่เค็มเด็ดลืม
สายไปแล้วอิ่มแล้ว
มึงอย่าทักนะ
พรุ่งนี้มาใหม่
ถ้ามึงทักมาเก๋ๆอาจจะสั่งขึ้นมาอีกนะทักมาอีกแล้วเหรอมึงกลับไม่ทำมาหากินเลยใช่ป่ะวันๆมีแต่เรื่องกินอย่างเดียว
มา
พี่จ๋าอิ่มแล้วเหรอใช่ค่ะพี่จ๋าล่อข้าวไป2 จานครึ่ง เอาข้าวไปคลุกกับคะน้าปลาเค็มโดนเก๋ๆด่าชิบหายเลย มาไม่ไกลแดกแค่นี้
ก็ถ้ามึงจะมากินคะน้าปลาเค็มนี่เนี่ยแถวบ้านกูก็มี
มันอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
จานอร่อยดิ
อืม
เนี่ยพอมันขาดตอนปุ๊บอะ
อืม
ของคนนั้น
แล้วก็บอกกั้งอ่ะกั้งเพิ่งมา
แอนไปลองกินกับเตีย
อืม
มึง
ได้ไหมฝ่ายเล่น
เค
มึง
มือ
แม่
มันเค
อรรถรสในการดูเยอะเลย
มาในกระเป๋าแม่
ไม่ตอบเพราะว่าตอบอะไรอ่ะลูก
ดูในกระเป๋ากางเกงเนี่ยแกะมาเม็ด
อ๋อ
ไปภูแอดเลิฟอร่อย
หืม
ฝ่าเวอร์เวอร์ภูแอดเลิฟที่ไหนวะ
ที่ไหนที่ไหนคะที่ไหนคะ
ที่ไหนอ่ะ บอกมาเดี๋ยวไปกินเปลี่ยนร้านบ้างเฮีย
วันนี้เหรอ
อย่าวูวาม มึงใจเย็นมึงจะกินได้อีกเหรอ
วันนี้เหรอ
เออ มันก็คนละร้านกันปะวะ
อ๋อ คนละร้านนี่ความรู้สึกมันจะเริ่มใหม่เหรอ
ครั้งที่เราที่ไปงานแต่งนะเว้ย
เออ
จริงดิ
ถ้าคนละร้านความรู้สึกมันจะเริ่มใหม่
ไอ้เหี้ย มึงทอทานเอาตรงไหนวะ มึงปิดสวิตช์ไปดิ
นี่ไงเนี่ยเขาถ่ายกันใหญ่บอกแล้วมันสวย
รุ่นนี้ไม่ได้ พก power bank มาเสียบ
โอ้ย ร่างร้อนมากมึง
พอแล้ว
อาเจรักนะ เจ้าดูจ่าทานกุ้ง เราอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เน็ตมันไม่มี เราก็เลยอัดคลิปแล้วเดี๋ยววันนี้หรือวันไหนเดี๋ยวว่าเราจะลงในเพจกินไปกับจ๋า
อืม
ใครยังไม่ไป follow ไป follow ไว้เลย หิวจังค่ะตัวกุ้งกับหัวกุ้งกินอะไรอ้วนมากกว่ากัน
น้อยไม่เอาจะออยไปเที่ยวชายหาด
ตายหาแล้ว
จาน
เดี๋ยวงี้ต้องทำเอางี้ต้องทำเก๋ๆก่อนเก๋ๆชอบกินอะไรระหว่างหัวกับตัว
หัวว่ะ
งั้นหัวอ้วนกว่า
แต่กูว่ากินได้หมด
กูกินตัว
ไม่ เอาใหม่เอาใหม่
แท็ก งั้นกินหัวอ้วนก็เอาใหม่ เก๋ๆชอบกินหัวหรือกุ้งเอ้ยหัวหรือตัวอย่ามา
รีบดูนะรีบดูพี่เก๋นะ
กินทั้งตัวเลยอะเปลือกก็ยังไม่ค่ะอะไร
เพราะว่ากินเสร็จ ปุ๊บจะลงน้ำไปละเป็นไคจู ไคจูจะลงน้ำ
เวลาเก๋ๆอยู่เก๋ๆจะขึ้นมาจากน้ำเว้ยเป็นไคจูระดับ9ซึม ซึมซึม
แค่มาแล้วมาแล้ว
พอแม่งกินอะไรอิ่มเสร็จแล้วปุ๊บแม่แบบไปก่อนเลยนะแล้วมันก็ลงน้ำซึม ซึม ซึม
หัวแล้วเหรอ
แจนมึงว่าเก๋ๆทำไม อย่าว่า
ขอโทษ
กูตัดออกจากกองมรดก
เอากินก่อน
อาเจโอไหม
เขาเปลี่ยนโง่เฮงคิ้ว
หิวสวยอ่ะ
โด
ขอโทษ
เปลี่ยนโง่เฮงคิ้ว
จากที่มึงโดนมันตบกลายเป็นกูตบแทน
เออ
นะไม่เอาไม่ขับรถ
วันหลังมันรังแกอะไรมึงนะกูไม่เข้าข้างมึงเลย
ผมก็เล่นไปตามงานเฉย
ไม่เห็นหน้าเก๋ๆเลย เออดู
หน้า แสดงว่าเขาบอกว่าหน้าเล็กหรือเปล่าวะ
โอ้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 
ไม่ค่อยเห็น
จริงๆอ่ะเห็นไหมดูเบ้าหน้าของพี่นะ
เออ หน้าลงหน้าเล็กลงหรือเปล่า
ถ้าถ่ายรูปตรงนี้มันจะเห็น
อ่ะดูเบ้าหน้าอ่ะ
มันจะไปเห็นเป็น
เออ
ย้อนเนี่ยมันจะไปเห็นเป็นเงาไงไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยว
ดูจ้าดูไกลจากออสจ้าสวัสดีแม่ต้อยด้วยจ้า
เหรอ แฟนคลับเรามา
พี่ปูเป้ ทานหน้าอร่อยกันอีกแล้ว
กินนี่
ไทยร้านที่เคยมีข่าวตีหมา
อ้าว
เหรอ
อ่ะ
อ้าว
นี่คือร้านไหนที่มีข่าวตีหมา
ข่าวสลดเลยกู
อ่ะ
อ้าว
ใครตีบอกพี่จ๋าเดี๋ยวจัดการ
ซาวแป๊บ
โอเคอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยเมื่อกี้ ลองสั่งกะเพรา
ปรุงปลา
พุงปลาแม่งดีงามนะเว้ยคือจะบอกว่า
แฟนสั่งเราสั่ง
เยี่ยม
แฟนสั่ง
เยี่ยม ถ้าผมเขียนเห็นเขาเขียนป้ายไว้ให้
หนูขอไม้จิ้มฟันหน่อยลูก
ป้าแนะนำใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหแม่งโล่งเลยว่ะพอแบบสั่งออกมาทีนึงอะ
เดี๋ยวไปบ้านแม่โทรรถติดซ่วมให้
อืม
เออ
เอาเสื้อกูเช็ดไหม
ไม่บอกวะ
เออ
กูป่วยอยู่ไงอย่าถือสากูดิ
มึงต้องพักผ่อนไว้
อืม
เครื่องมันดีเลยมากวันนี้จริง เพราะกูถามมึงไป18คำมึงไม่ตอบกูเลย
ว่า มึงว่าถ้าเกิดกินอีกแป๊บนึงอะมันจะกระเด็นเข้าตาปะ ก็ร้านนี้นะคะร้านมุมอร่อยศรีราชาเมนูรสเด็ดที่พวกจ๋ากินกันบ่อยมากที่มาทุกครั้งแล้วก็สั่งแล้วจะมี ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูอันนี้คือจ๋าชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยแล้วก็ ก้างกระเทียมนะคะ
อืมดีงามอันนี้เลิศ
ดีงามแล้วก็คะน้าปลาเค็ม
แถวบ้านกูมีอันนั้น
ไอ้ยี่ร้านนี้มันอร่อย
ไอ้แถวบ้านกูมีคณะปลาเค็มอ่ะ
เออต้มยำด้วยนะคะต้มยำก็อร่อยมากแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
อะไรอีกอะ
โอ้ยกูเกือบตักไอ้นี่ให้ไหนกินคิดว่ากุ้งมันเป็นข่า
หอยอะ
ไข่เจียว
อะไร
ข่า
เออหอยนางรมอ่ะแม่งโคตรสดแล้วก็
อะไรนะอะไรนะ
จาน
ไอ้นี่เมื่อกี้
จานลูก
เอ็นหอย
มันกูเหลือมือเดียวกูกินไม่ได้หรอ
สองมืออีกมือหนึ่งหนู
อ้าวอ้าวภาษาเดียวกันแล้ว
แล้วก็เอ็นหอย
จ๋า
อ้าวไอ้นายเจอกระเหลี่ยงด้วยกันอ้าว
อ้าวอ้าว
โอเมโอเมโอเม
เอามีเอามีเอามี
ลาเบโอเมลาเบ
อ้าวแปลว่าอะไรวะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าว
เป็นคนพูดได้หลายภาษา
อ๋อ
กูเป็นคนพูดได้หลายภาษาไงเพราะว่าที่บ้านกูแบบ
คล้ายๆพลอย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนานาชาติ
คล้ายๆพลอยชมพูอ่ะ คล้ายๆกัน
มึงเอามันไปเปรียบกับพลอยชมพูเลยอ่ะ
เออ คือกูเหมือนพลอยชมพูไงกูพูดได้หลายภาษาอะไรเงี้ยพลอยชมพูพูดได้ภาษาอะไรบ้างนะ
ได้ห้าภาษาสเปน
ได้ภาษาอะไรมั่ง
สเปนอังกฤษ
สเปนอังกฤษ
ทำไมมึงรู้วะ
ภาษาไทยเอาแฟนคลับ
ถ้าผมเป็นแฟนข่าว
คนนั้นชื่ออะไรนะ
ส่วนจากก็พูดได้หลายภาษาจากก็พูด
มันหน้าตาคล้ายๆเด็กนอก
กูพูดได้ก็มีแบบ
เมื่อคืนจ้า ไป
ดู
พม่ากะเหรี่ยง
ส่อง ผัวกูไปส่องที่นครปฐมเรียบร้อยแล้ว
จำชื่อไม่ได้
โอกิ
อันนั้นนั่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 น
ดีว่าอาจารย์
ชื่ออะไรนะ
โอกิ
โอกิ
โบ
นั่นนั่นนั่น
เลือกชื่อโบตันหน่อยค่ะ
คนระดับอาจารย์นะไม่มีทางหรอก
โบตัน
พี่ขากินตลอด
จริงเหรออาจารย์อาจารย์ไม่ดูเหรอ ว้าว
แต่เขาชอบดูอะไรใสๆแฟน
พี่จ๋าคนงามยั่วน้ำลายน้องอีก
เขาชอบดูอะไรใสๆ
ก็นั่นแหละใส
แล้ว
Girl Generation เป็นพวกยูริทิฟฟา
อะไรนะ
เอามันออก
นี่
หน้าได้เยอะนะโบจี
ไหนดูซิ รักกว่านี้มีอีกไหมอะเจ๊เรียกชื่อโบตันหน่อยเรียกเขาหน่อยเหรอ
โบต่างค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เก๋ๆแต่เก๋ๆหน้าดำซีกจริงๆเลยเว้ยกูก็หน้าดำซีกหนึ่งดูดิ
มึงแนะนำได้ยังมา
คือนั่งเมื่อกี้นั่งฝั่งนี้ไง
แต่พรุ่งนี้ต้องมาใหม่ไว้เอานี้ด้านนี้นะด้านนี้
เออ มึงต้องนั่งฝั่งนี้เว้ยคือนั่งตากแดด
จ้า มาเราเจอ
ดูดิ เออหน้าแม่งดำแค่ครึ่งเดียวจริงว่ะคือนั่งตากแดดครึ่งนึงไง
พรุ่งนี้จะมานั่งฝั่งนี้
เออ
เฮ้ยตาดำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิว
ขึ้นสุด
เออ
ไม่ ดำจริง
มึงนั่งตากแดดกี่ข้าวตั้งชั่วโมงหนึ่งมึงก็สมควรอะคือณจุดเมื่อกี้คือกูไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะกูหิวไงนึกออกปะ
นี่กูก็บังให้มึงไม่เยอะนะ
อืม หวัดดีจ้าจากเดนมาร์ก
อืม
ดีงามมาก
มาไกล
อืม